สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MeawPim นะคะ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานแบบมาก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 นะคะ วันนี้เหมียวก็กลับมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะมารีวิวชีวิตที่ Australia นะคะ ตอนนี้นะคะเหมียวก็มาอยู่ที่ Australia นะคะ ได้ประมาณสี่ สี่เดือนกว่านะคะ เข้าเดือนที่ห้าแล้วนะคะ ชีวิตก็ค่อนข้างสมบุกสมบันพอสมควรนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าการมาที่นี่คือแบบเหมือนมันง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าพอแบบเราใช้ชีวิตไปอะคือเหมียวต้องบอกว่าเหมียวเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อย ที่จะโชคดีในประเทศนี้ตอนที่มานะคะ เพราะว่าโดนแบบ โดนหลอกเอาเงินอะไรอย่างเงี้ย โดนเพื่อนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้ชีวิตก็โอเคขึ้นแล้วนะคะ คือมาตอนแรกๆอะคือแบบโหทุกอย่างมันแบบมัน fresh อะเนาะมันใหม่มากแล้วทีเนี้ยคือ เราก็ไม่ได้แบบหาบ้านหาอะไรนะคะ เราก็มาแบบเออมาหาด้วยแบบอยากดูด้วยตาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปแบบดูเอง inspection เองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบพักโฮสเทลนะคะ ซึ่งโฮสเทลที่เหมียวพักก็อยู่ในเมืองนะคะ โฮสเทลที่เหมียวอยู่นะคะ คือแบบสะดวกมากนะคะ ตอนนั้นที่ไปอยู่ชื่อว่า Flinders Backpackers นะคะ ซึ่งแบบ อยู่แบบ ใกล้ทุกอย่างมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ train station หรือว่าเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตรง tram นะคะ ก็คือเดินลงมาข้างล่างคือ tram อยู่หน้าหน้าบ้านเลยนะคะ หน้าโฮสเทลเลยซึ่งสะดวกแบบมากๆๆนะคะ เหมาะกับคนที่แบบว่าเอออยากจะมา แบบพักก่อนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปแบบดูบ้านทีหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างที่จะแบบ สูงมากๆนะคะ คือสูง แบบมากเกินไปสำหรับโฮเทลอะคือแบบแพงมากนะคะ ตอนเนี้ย ตอนนี้นะคะเหมียวมาที่นี่ด้วยวีซ่านักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นวีซ่าที่ยอดฮิตมากๆนะคะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าแบบใครอยากจะมาเขาเรียกว่าอะไรอะมาเที่ยวมาหาประสบการณ์นะคะ คือถ้าแบบมาวีซ่านักเรียนก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ คือแสนหลักแสน up อะซึ่งแบบมันก็ค่อนข้าง เยอะพอสมควรถ้าเป็นเรียนภาษานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเรียนอย่างอื่นที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะเป็น certificate หรือว่า diploma ก็อาจจะถูกกว่านะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆ ถ้าแบบใครที่แบบสนใจอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลดูนะคะ ว่าแบบไหนที่เหมาะกับตัวเองหรือว่า budget ที่ตัวเองมีอะไรอย่างงี้นะคะ หรือมีอีกหนึ่งวีซ่าก็คือ working and holiday นะคะวีซ่าตัวนั้นเนี่ยคือเราไม่ต้องแบบมาจ่ายค่าเรียนอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่แบบมาแล้วก็ทำงานได้แล้วก็ท่องเที่ยวได้นะคะ แล้ววีซ่าตัวนั้นเนี่ยคือเหมียวอยากได้มากๆ เพราะว่ามันทำให้เราแบบคือมัน allow ให้เราไปได้ทุกที่อ่ะ คือแบบว่าเราสามารถย้ายเมืองไปแบบเมืองไหนก็ได้ แล้วก็ไปทำงานที่เมืองนั้นด้วยเที่ยวด้วยอะไรเงี้ย คือมันสามารถทำให้เราแบบไปได้แบบทุกๆที่ที่เราอยากจะไปนะคะ เราไม่ต้องแบบ stuck อยู่ตรงนู้นตรงนี้แบบเหมือนเรียนภาษาหรือว่าวีซ่านักเรียนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แบบ working and holiday visa เขาจำกัดอายุนะคะ อยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะที่สามสิบไม่เกินสามสิบเอ็ดนะ วันที่สมัคร ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ลองไปหาข้อมูลดูนะคะ เพราะว่าเหมียวก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ถ้าได้วีซ่าตัวนั้นเนี่ยคือแบบมันจะโอเคมากๆนะคะ วันนี้ก็แบบไม่ได้จะมาให้ข้อมูลความรู้อะไรมากมายนะคะ แค่แบบมานั่งคุยกัน เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปไม่ได้แบบมานั่งแต่งหน้านานมาก ทุกคนคือแบบว่าเหมียวอยากกลับมาทำคลิปมาก แต่ว่าเหมียวไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีแบบว่าแรงจูงใจอะไรใด ๆ ให้กลับมาทำแล้วก็แบบเหมียวแบบยุ่งมากนะคะ แต่ก็อยากกลับมาทำมาก ๆ ก็พยายามอยู่ตอนนี้ก็คือกำลังพยายามดึงตัวเองให้กลับมาแบบ เออทำคลิปอะไรบ้างสักนิดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นะคะเหมียวก็ทำงานไปด้วยนะคะ เรียนภาษาไปด้วยเนาะ งานที่เหมียวทำนะคะ ตอนนี้เหมียวเป็นบาร์เทนเดอร์นะคะ อยู่ที่บาร์เอ่ออยู่ใกล้ๆแถวแบบ train station นะคะ Flinders Station ก็ถ้าใครแบบอยู่แถวนั้นก็แวะ แวะไปด้วยนะคะ แวะไปเจอกันได้นะคะ แต่ว่าแบบถ้าใครอยากรู้ว่าบาร์อะไรก็หลังไมค์มาก็ได้นะคะ จะบอกว่าทุกคนใช้ชีวิตที่นี่นี่คือแบบสำหรับเหมียวนี่คือสนุกมาก แบบว่าเวลาเราแต่งตัวเราอะไรเงี้ยเราแบบแต่งตัวได้สนุกมาก เพราะว่ามันไม่มีใครแบบมาทักเราว่าเฮ้ยทำไมแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้นะคะ ซึ่งแบบมันทำให้เราแบบเออใช้ชีวิตได้ดีขึ้นแบบไม่ไม่ได้เชิงว่าแบบว่าดีขึ้นในเชิงของการพัฒนาชีวิต แต่ว่ามันทำให้เราแบบมีความสุขขึ้นในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแบบเหมียวชอบมาก ๆเลยนะ และที่นี่เนี่ยคือทุกคนสามารถเข้าถึงทุกอย่างได้แบบง่ายมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะแบบทำงานอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ dishwasher หรือว่า ทำงานแบบ construction อะไรเงี้ย เพราะว่าค่าแรงเขาอ่ะ คือค่อนข้างที่จะโอเคมาก แล้วก็ แบบค่าครองชีพเขาสูงก็จริง แต่ว่า ถ้าถ้าเขาเรียกว่าอะไรอะถ้า compare กับรายได้แล้วอะไรเงี้ย ซึ่ง มันทำให้แบบทุกอย่างมัน balance กันมาก ๆนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโอเค มันทำให้ทุกคนแบบสามารถแบบเข้าไปนั่งกินอาหารแบบดีๆ ในร้านอาหารดีๆ ได้เท่ากันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ nice มากดีมากนะคะเหมียวชอบมาก แล้วเวลาแบบที่เขาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย คือเขาสามารถซื้อของแบรนด์เนมได้แบบเท่าๆกันหมดเลยนะ แต่ว่าก็ของแบรนด์เนมมันก็แพงแหละ แต่แบบคือทำงานมันไม่ต้องรอแบบ เงินเดือนหรือโบนัสอะคือมันทำงานแบบสองสาม week อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเก็บเงินซื้อได้แล้วนะคะ ส่วนแบบ Public Transport อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็คือแบบสะดวกมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบรถ tram อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเขตในเมืองอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องแบบจ่ายตังค์นะเราก็ขึ้นฟรีได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้านอกเมืองเราก็อาจจะต้องแบบ จ่ายตังค์หน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันมีทั้งรถบัสรถแบบ train อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันสะดวกมากถึงแบบ มันจะพังบ่อย แต่ว่าก็โดยรวมแล้วก็ยังแบบ โอเคมากๆอยู่ดีนะคะ อยากให้ไทยมีแบบนี้บ้างอะเพราะว่าไทยอะถ้าแบบต่างจังหวัดอะ คือ ถ้าบ้านใครแบบอยู่ไกลเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ไกลในเมืองมากๆอะไรเงี้ย การที่จะเข้ามาในเมืองอะถ้าคุณไม่มีรถส่วนตัวคือแบบลำบากมากนะคะ ถ้าที่ไทยอะมีแบบนั้นบ้างอะมันจะโอเคมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะสามารถเข้าถึงแบบ ทุกอย่างได้แบบอาจจะไม่ได้เท่ากันสักทีเดียวแต่ก็ อย่างน้อยก็คือแบบมันก็ดีกว่าเดิมอะ <laughs> คืออยากจะบอกว่ามีหลายอย่างที่แบบอยากจะพูดแบบมากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้คือแบบมาแบบหอมปากหอมคอก่อน คือแบบเหมือนแบบมาทักทายก่อน เพราะว่าแบบไม่ได้ทำคลิปนานมากทุกคน คือตอนนี้เนี่ยเหมียวอะเรียนด้วยทำงานด้วยถูกป่ะ แล้วก็ทำแค่งานเดียวนะคะ เงินก็คือแบบไม่ได้หาได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ก็คือ ใน รายได้ที่มีตอนนี้ก็สามารถแบบทำให้เหมียวสามารถ enjoy ได้อะแล้วแบบเพื่อนที่เหมียวรู้จักหลายๆคนคือแบบเขาทำงานแบบสอง job อะบางคนคือแบบมีสาม job อะไรเงี้ยคือแบบเก่งมาก ทุกคนถ้าใครผ่านเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ดูถึงตรงนี้คือเหมียวอยากจะบอกว่าคุณเก่งมากๆเลยนะคะเหมียวไม่สามารถทำแบบนั้นได้ในตอนนี้เพราะว่าเหมียวเหนื่อยมากทุกคนไปเรียนสี่ชั่วโมงแล้วใช่ปะทำงานคือแบบ คือหมดแล้วอะคือหมายถึง energy อะหมดแล้วไม่มีอีกแล้วนะคะเหมียวไม่สามารถที่จะแบบไปทำงานอื่นได้อีกแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยมาก สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆก็เจอกันนะคะ แค่นี้มีอยู่แค่นี้นะคะว่าเหมียวแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแนะนำหรือว่าหาข้อมูลอะไรมาพูดนะคะ แต่ว่าแค่แบบอยากจะมาทักทายเพื่อนๆเนาะเดี๋ยววันหลังนะคะคลิปต่อไปเนี่ยเหมียวจะพยายามแบบมา ด้วยสาระมากขึ้น แล้วก็แบบคิดคอนเทนต์แบบ อะไรที่มันแบบมีอะไรมากขึ้นกว่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่ลืมเหมียวนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเหมียวจะพยายามทำคลิปให้มากขึ้นแหละ อ่ะ ย้ำพูดบกวนเป็นแบบห้ารอบสิบรอบนะคะ ก็คือนั่นแหละจะพยายามทำให้มากขึ้นนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะ แล้วก็เหมียวจะลิงก์อ่า ไอ จี ไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าใครแบบอยากจะ follow ก็สามารถ follow กันได้นะคะ แล้วก็ สำหรับ เมคอัพต่างๆที่เหมียวใช้ไปเมื่อกี้เดี๋ยวเหมียวจะพยายาม list ลงไปข้างล่างนะคะเผื่อแบบเพื่อนๆคนไหนแบบสนใจเนาะว่าเหมียวใช้อะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมียวไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเกี่ยวกับเมคอัพเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย